ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟ หรือเคยตั้งเป้าไว้ แต่ทุกอย่างดูห่างไกล คริสซี่อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ด้วยกัน สิบ นาที แล้วคุณจะรู้ว่า เวทมนต์จริงๆ ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจเรา เราได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Mind Magic เขียนโดย ดอกเตอร์เจมส์ ดูตี้ ผู้ชายที่เคยเติบโตในครอบครัวยากจน เจ็บปวด และเกือบหลงทาง แต่เขากลับพลิกชีวิตตัวเองด้วยสิ่งที่เรียกว่า พลังของใจ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไม่ใช่โชค แต่คือการฝึกใช้สมองและหัวใจให้ทำงานพร้อมกัน เขาค้นพบว่าสมองของเราสามารถตั้งโปรแกรมใหม่ได้จริง และสิ่งที่ช่วยให้มันทำงานได้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ความพยายาม แต่คือความเมตตา แล้วเราจะนำไปใช้ยังไงได้บ้าง เราเริ่มฝึกแบบง่ายๆ ทุกเช้าตั้งเจตนา วันนี้จะรู้สึกอย่างไร เขียนเป้าหมายเล็กๆที่อยากเห็น แล้วนั่งเงียบๆแค่ห้านาที เชื่อว่ามันเป็นไปได้ ลองดูนะคะ แค่วันละนิด แต่ใจเราจะค่อยๆเปลี่ยน จากสับสน เป็นมั่นคง จากเหนื่อย เป็นมีพลัง สุดท้ายนี้ Mind Magic ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าใจของเราเปลี่ยนโลกได้จริง วันนี้คุณพร้อมไหมคะ ที่จะกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง ถ้าคลิปนี้ให้พลังใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก คอมเมนต์มาแชร์ ฉันพร้อมเปลี่ยนชีวิตไว้ด้านล่างได้ค่ะ คริสซี่จะตามไปอ่านทุกคนเลยนะคะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ